ก่อน สิ้นเดือนก่อน เดือนหน้าก่อน ปีหน้าก่อน หรือผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ คนกลุ่มนี้จะไม่ได้ทำอะไรที่อยากทำ อยากมี อยากเป็นไปเรื่อยๆค่ะ และสุดท้ายจะกลายเป็นคนที่ทำสิ่งที่อยากเป็น อยากมีไม่ได้ และจะไปโทษอะไรรู้ป่ะ วาสนา โอกาส โชคลาภ ต้นทุน โทษเศรษฐกิจ โทษคนอื่นไปหมด และไม่เคยกลับมาโทษที่ตัวเอง ไม่ลงมือทำตั้งแต่แรกนะคะ เมล็ดพันธุ์หนึ่งเม็ดเนี่ย ถ้าเราหยอดลงดิน พรวนดินใส่ปุ๋ย วันนี้ สามวันมันงอกแล้วนะคะ หนึ่งอาทิตย์มันเริ่มแตกกิ่งแตก แตกออกดินแล้วนะคะ แต่ถ้าวันนี้เอาเมล็ดพันธุ์มาวางไว้บนโต๊ะ ไม่ลงดิน ไม่ใส่ปุ๋ย ไม่สนใจ บางทีตกหายไปซะด้วยซ้ำ คำถามคือต้นไม้หรือเมล็ดพันธุ์ต้นนั้นน่ะ จะเติบโตไหม ไม่มีทาง ความฝันหรือเป้าหมายชีวิตเราก็เช่นกันค่ะ ถ้าผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ มันก็เหมือนเราไม่ได้หยอดเมล็ดพันธุ์นั้นๆน่ะ ลงดินใส่น้ำ ใส่ปุ๋ยสักทีถูกไหม เพราะฉะนั้นน่ะ คนที่ผัดวันประกันพรุ่งคือคนที่ไม่ได้ตั้งใจจะทำมันจริงๆอะค่ะ แต่อยากรมๆแรงๆไปวันๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เลิกเป็นคนผัดวันประกันพรุ่ง หนังสือพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะ เขาบอกไว้ว่าจงใช้สิ่งที่มีให้เกิดผล และสิ่งที่มันเกิดผลวันนั้นจะทำให้คุณมีทุกอย่างที่คุณปรารถนา